สวัสดีค่ะ นี่น้องอิ๋มเองนะคะ ที่เมื่อวานบอกว่าจะมารีวิว e-juice ให้ดูแต่ว่ารีวิวไม่ได้นะคะเพราะเมื่อคืนเมาเหล้า วันนี้มาแล้วค่ะ นี่ค่ะผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Tasty Cloud เอ่อ ยี่ห้อนี้จะติดหนึ่งในห้า e-juice ที่มีกลิ่นที่ดีที่สุดนะคะ เขามีการประกวดกันเมื่อปีที่แล้ว ขวดนี้จะมีขนาด สิบห้า มิลนะคะ นิโคตินจะมีตั้งแต่ ศูนย์ สาม หก สิบสอง แล้วก็ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะขวดจะมีสีเข้มเอาไว้กันรังสี ยู วี นะคะ แล้วก็ ฝา เป็นเอ่อเหมาะสำหรับแบบ drop นะคะ จะใช้สะดวกมาก นี่ กลิ่นที่ได้มามีชื่อว่า Dragon Air นะคะ เอ่อ จะมีส่วนผสมเป็นกลิ่นแคนตาลูป แล้วก็แก้วมังกร แล้วก็เมลอนมิ้นท์อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวมา test กันดีกว่า ว่าจะอร่อยไหม อันนี้อิม drop ลงไปแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง อร่อยมากค่ะ มันจะเป็นแบบเป็นเย็นๆเหมือนมิ้นท์ แล้วก็จะหวานๆเหมือนผลไม้อะค่ะ อร่อยอร่อย เฮ้ยต้องลองต้องลองแล้วแบบนี้ เอ่อ ของยี่ห้อนี้จะมีทั้งหมดสี่กลิ่นนะคะ แต่ว่ากลิ่นที่เหลือเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรีวิวทั้งหมดวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกตายนะคะ สวัสดีค่ะ